Local speak up, local around me.
สวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวนี้ก็อยู่กับนางสาวธัญญาศิริโพธิยา น้องคิมี่จากสารปีเจ้า ก็จะปากุคนเนี่ยไปส่องผ่อเพจสื่อท้องถิ่นของจังหวัดเจียงใหม่กันเจ้าว่ามีเพจไหนน่าสนใจพ่อง แต่แต่แต่ก่อนอื่นเรามารู้เรื่องเกี่ยวกับเจียงใหม่ก่อนเจ้าว่า เจียงใหม่เนี่ยมีพื้นที่ใหญ่เป็นจังเป็นอันดับที่หนึ่งของภาคเหนือ แล้วก็ใหญ่เป็นอันดับที่สองของประเทศไทยเฮาเจ้า มีจำนวนคนเนี่ยหนาแน่นเป็นอันดับสามของจังหวัดในภาคเหนือเลยทำให้จังหวัดเจียงใหม่เนี่ยเป็นจังหวัดที่ในหนึ่งหนึ่งวันเนี่ยมีเรื่องราวข่าวสารมากมายสปะสเปดปนกันอยู่เนี่ยจนบางทีเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยพลาดข่าวสารสำคัญสำคัญไป ดังนั้น เพจเสพข่าวเชียงใหม่เนี่ยก็เกิดมาเพื่อประชาสัมพันธ์ แจ้งเตือนบอกเล่า ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆเจ้ามาว่าจะเป็นอีเวนต์สำคัญ งานเทศกาลของจังหวัดเนาะแล้วก็ มาว่าจะเป็นงานอะไรอย่างก็ตามที่เกิดขึ้นในจังหวัดเจียงใหม่เขาก็จะรวบรวมมาอยู่ในเพจเนี่ยเพจเดียวทำให้ผู้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงเนื้อหาได้อย่างสะดวกเนาะครอบคลุมแล้วก็ได้รับข่าวสารอย่างชัดเจนแล้วและเนาะ เนื้อหาของเพจเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย เหตุการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเจียงใหม่เนาะจะเอ่อเป็นพวกกิจกรรม งาน เทศบาล งานปอย งานน้อย งานหลวงเนาะ บ่ว่าจะเป็นงานไหนก็ตามอยู่ซอกไหนหลืบไหนแจงไหนก็ จะรวมอยู่ในนั้นเพจเดียวเนาะทันเหตุการณ์หมด ก็ ก็จะมีคำคมโตยคำคมต้อนรับเช้าวันใหม่ในแต่ละวันของเพจเนาะแล้วก็ปัจจุบันตัวเพจเนี่ยก็สร้างมาได้แล้วร่วมเจ็ดปีนะเจ้าก็โดยคนโตยเนี่ยแสนกว่าคนแล้วมาเดี๋ยวนี้ ก็อยากจะให้ สื่อท้องถิ่นของเฮาของเจียงใหม่เฮาเนี่ยมาเป็นเพียงแค่ ใช้ประชาสัมพันธ์ แจ้งเตือนบอกเล่าอย่างเดียวเนาะก็อยากจะให้สอดแทรกเอาปัญหาในท้องถิ่นที่เกิดกับชาวเจียงใหม่เนี่ย มาเป็นกระบอกเสียงอีกช่องทางหนึ่งเพื่อ สื่อสารไปยังสื่อกระแสหลักเนาะเจ้า เพราะว่าเราเชื่อว่าเพจข่าวของท้องถิ่นเฮาเนี่ยสามารถเชื่อมความคิดของคนในพื้นที่ได้ดีที่สุด แล้วก็นำเสนอเรื่องของคนในพื้นที่เนี่ย ได้ดีที่สุดเจ้า สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอบอกว่า ม้าที่ว่าเร็วเนาะก็ยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า